กราบสวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะ มา มารีบแกะกล่องกันดีกว่าพอดีดองลูกค้าไว้สองวันแล้ว เขารอแล้วนะเขารอแล้วนะครับมา รีบแกะกล่องกันก็จะมีวันนี้มีทั้งหมด สี่กล่องนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นลูกค้าที่ผมยังไม่โอนเงินให้นะครับ ก็คือกรณีส่งพระมาขายเราก็จะเป็นแนวนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าผมโกงหรือว่าถ้าผม บิดเบือนไปนะครับ เอาตำรวจมาจับผมได้เลยนะครับ ยินดีเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยนะครับท่านมันก็จะมีแบบบางอันผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ คือผม ดูภาพโอเคก็คือให้ส่งมาแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆพวกนี้มันมันไม่มันจบจากรูปได้นะครับ พระไม่ได้ เอ่อไม่ได้ดูยากอะไรขนาดนั้นนะครับ อันนี้มาจาก เอ่อปราจีนบุรีฮะอ๋อกล่องนี้ผมรู้ละ นี่กล่องนี้โอนเงินให้ลูกค้าแล้วอันนี้นะครับ นี่นะครับมาอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมอย่างกล่องนี้นะครับ ผมก็ดูจากภาพแล้วก็โอนเงินให้เลยนะครับ เพราะว่า รู้ว่าเขาต้องการใช้ตังค์นะครับ นี่เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญกิตติโกกรรมการ นี่นะครับเหรียญกิตติโกกรรมการอ่ะถ้าไม่โฟกัสไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมลงรูปให้นะครับ แต่กรรมการเหรียญนี้จะไม่มีโค้ด เหรียญนี้จะไม่มีโค้ดนะครับเหรียญนี้จะไม่มีโค้ดนะอ่ะหนึ่งรายการ เอ๊ะผมซื้อเขากี่องค์ อ๋อสันติบาลนี่นี่สันติบาลนะครับสันติบาลเดี๋ยวดูก่อน โอเค สันติบาลนี่นะครับ โอเคดูแท้ปกติดูแท้ปกติอ่า บางอย่างดูยากก็จะให้ส่งมาแต่ถ้าบางอย่างจริงๆมัน ถ้ารีบตังก็บอกกันได้พี่แต่ว่าถ้าเคยซื้อขายครั้งแรกผมจะให้ส่งมาก่อนนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลังเจ้าพญา ส่วนมากก็ต้องให้ส่งมาเพราะว่า คือคือผมไม่โกงแน่นอนอ่ะผมไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ผมไม่โกงแน่นอนนะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเข้าใจว่าทุกคนไม่กล้าบางทีก็เขาก็ไม่กล้าส่งแต่ผมอยากจะบอกว่าพระบางอย่างมันไม่คุ้มกับการเดินทางนะ ถ้าผมปกติแล้วถ้ากรุงเทพเนี่ยผมมีรอบไปผมก็จะแบบว่า นัดเจอแบบ เออนัดเจอแบบสามสี่เจ้าในรอบเดียวกันนะแล้วก็จะขอเข้าถ่ายคอนเทนต์ด้วยประมาณนั้นนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรนะ แต่ยังไงก็ส่งมาก็ได้ครับถ้าแบบว่าไม่สะดวกนะครับผมคือพัดเสร็จ โอนตังให้แน่นอนนะครับไม่มีปัญหานะครับถ้าไม่แท้ก็เดี๋ยวผมโอนค่าส่งให้ด้วยนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ โอเค พระแท้ปกติดีครับ เป็นเหรียญมังกรบล็อกหางใหญ่โค้ดเฮียหล่อนะครับ นี่นะครับบล็อกนี้ก็จะ สาม สามพันสตาร์ทนะครับ ขึ้นไปถึงสี่พัน สามพันปลาย สามพันกลางแล้วอาจจะถึงสี่พันกว่านะครับ ถ้าในสภาพที่สวยๆนะครับ บล็อกนี้น่าเก็บนะครับ น่าเก็บ โอเค อุ้ย ก็จะแบบเรียวๆหน่อยๆนะครับ อ้อ อันนี้เช่นกัน เป็นเหรียญกิติโกกรรมการไม่มีโค้ด แล้วก็กิติโกนี่ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นกิติโกเล็กกับกิติโกใหญ่เลยนะครับ แบบนี้นะ กิติโกอันนี้ไม่มีโค้ด ชุดนี้ก็ซื้อเขาเบียด เพราะว่า ผมเขาโทรลูกค้าโทรมานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าผมทำอะไรอยู่ไม่รู้ก็เลยต่อเข้าไปแล้วก็โดนกันนะครับ หกพัน กว่าบาท สามเหรียญ แล้วก็มานั่งคิดดู เอ้า เฮ้ย นี่มันซื้อผิดราคาเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือจบแล้วก็จบนะครับ จบแล้วก็จบนะครับ ไม่เป็นไรนะ ก็คือถือว่าได้ ได้ทำงานก็ยังดี อ่า ได้ต้องบอกว่าได้ทำงานก็ยังดีนะครับ ไม่ได้กำไรได้ทำงานก็ยังดี ประมาณนั้น โอ้ อันนี้มา มาสามชิ้นเลย ทำคอนเทนต์ให้ ให้ดูหน่อยว่าเนี่ยเรา เรารับซื้ออย่างนี้นะ พี่ไม่ต้องห่วงทุกเพจทำอย่างนี้หมดนะครับ ไม่มี เขาไม่มี เขาไม่ ไม่กล้าโอนเงินให้พี่ๆแน่นอนนะ อ๋อ สันติบาลนี่ นี่ สันติบาลนะครับ อ๋อ ชุดนี้จำได้แล้ว สันติบาล สามเหรียญ ไม่มีใครโอนเงินให้เราก่อนแน่นอนนะครับ คุณต้องเชื่อใจ เพจเขานะ เขา ทำงานมาเพราะ ก็เพราะแบบว่าอยากให้คนแบบเชื่อใจนะครับ ไม่ต้องห่วง พวกนี้เขาไม่โกงเราแน่นอนนะ อย่างผมเนี่ยไม่โกงแน่นอน โอเค สันติบาล สาม สามเหรียญ จริงยังไม่หมดนะ แต่ว่าไม่รอแล้ว เดี๋ยวลูกค้าบ่นนะครับ เพราะว่าดองไว้สองวันละ เขา คนส่งพระมาขายเราก็ต้องการที่จะใช้เงินนะครับ โอ้ย ซื้อ ซื้อดีไปอีก บานสามเหรียญเลย นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ สันติบาลสามเหรียญเลย นี่ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ สันติบาลสามเหรียญเลย ไม่สวยเลย ไม่สวยก็ซื้อ จะย่อยจะแพงผมซื้อหมดนะครับ จะย่อยจะแพงผมซื้อหมดนะครับ เราซื้อขายกันง่ายพี่พระมันรู้ราคากันหมดนะครับ เออ พระรู้ราคากันหมดนะพี่ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ไปรษณีย์เลย โอ้ยนี่มาแบบนี้เลยนะครับ กล่องก็เอากลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ กล่องเอากลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ พวกนี้นะ บางอย่างดูหน้าดูหลังมันก็รู้แล้วจากรูปนะครับ ว่าไม่แท้ โอ้ ไม่หายาก หายากหายากมากหายากมาก ต้องบอกแบบนี้นะครับหายากมากนะครับ โอ้ยสวยปี๊ดเลยแต่ว่า มีบิ่นนิดหนึ่งนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับเป็นพระปิดตาหลังยันนะครับหลังยันห้าหลวงพ่อเอียนะครับแบบนี้เจอน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับแต่องค์นี้ ไงนะพระพวกนี้ไม่ต้องไม่มีเก๊ด้วยหยิบมาแท้เลยนะครับ มีลั่น วุ่นวายแล้วไม่เห็นนะครับ ตอนที่จบราคากับลูกค้าไม่เห็นนะครับไม่เห็นนะ อ๋อนี่นี่ เจ็ดสิบเอ็ดปี เจ็ดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อเอียเจ็ดสิบเอ็ดปี นี่เจ็ดสิบเอ็ดปี อ๋อนี่นี่ทีเด็ดนี่นี่ ทีเด็ดอีกหนึ่งองค์เจอน้อย เบอร์สี่นะครับนี่นะครับเบอร์สี่คากล่องเลย เบอร์สี่รูปหล่อเบอร์สี่คากล่องมีโค้ดอ่า รูปหล่อเบอร์สี่คากล่องมีโค้ดนะครับเจอน้อย อันนี้สวยด้วยถัวกันไปไม่เป็นไร ปิดตาให้ราคาเขาไว้แพงก็เลยไม่เห็นนะครับว่ามันลั่นนะ นะโอเคเดี๋ยวเก็บทิ้งทีเดียว องค์สุดท้ายละมา อ๋อองค์สุดท้ายก็เป็นเจ็ดเบ็ดครับแต่เดี๋ยวดูก่อนผิวเดิมไหม ผิวเดิม เจ็ดสิบเอ็ดปีนี่นี่นี่ นี่นะครับ รูปหล่อเจ็ดสิบเอ็ดปีหลวงพ่อเอียนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่งก็จบแล้วนะครับสำหรับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะมีอะไรบ้าง นี่นะครับก็จะเป็นชุดหนึ่งเลยเห็นไหม จริงๆผมเช่าพระก็ไม่ได้ค่อยบอกใครนะครับก็แบบเงียบๆนี่นะครับนี่นะ ก็ประมาณหนึ่งท่านใดมีพระก็อย่าลืมส่งมาขายผมได้นะครับส่งภาพพร้อมราคามาได้เลยนะครับเช็คราคาก่อนซื้อขายทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะ ผมพร้อมจบให้ทุกองค์นะครับถ้าราคาตรงกันนะครับราคาเป็นไปได้นะครับก็ประมาณนี้ดูภาพเสร็จ เอ้ยผมดูพระเสร็จก็เดี๋ยวรีบโอนเงินให้เลยนะครับไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วันวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ